คนฉลาดชอบอยู่คนเดียว มิติทางจิตวิทยาที่ซ่อนอยู่ บทนำ ทำไมคนฉลาดถึงชอบความเงียบ มีภาพจำในสังคมที่มักเชื่อว่าคนเก่งต้องมีเพื่อนเยอะ หรือคนฉลาดต้องเข้าสังคมเก่ง แต่ความจริงแล้ว งานวิจัยเชิงจิตวิทยาจำนวนไม่น้อย กลับชี้ว่ากลุ่มคนที่มีระดับสติปัญญาสูง มักจะรู้สึกสบายใจ และมีความสุขเมื่อได้อยู่กับตัวเอง มากกว่าอยู่ท่ามกลางผู้คนตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะพวกเขาเกลียดสังคม แต่เพราะพวกเขามีโครงสร้างทางความคิด และความต้องการทางจิตใจที่ต่างออกไป การอยู่คนเดียวของคนฉลาดไม่ใช่การหลีกหนี แต่เป็นการเลือกสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการคิด วิเคราะห์ และสร้างสรรค์ คนเหล่านี้มักให้ความสำคัญกับความเพียงพอของความสัมพันธ์ มากกว่าปริมาณของคนรอบข้าง ความหมายของการอยู่คนเดียวในมุมจิตวิทยา การอยู่คนเดียวหรือ solitude ไม่ใช่สิ่งเดียวกับความเหงาหรือ loneliness ความเหงาคือภาวะทางอารมณ์ที่รู้สึกขาดการเชื่อมโยงกับผู้อื่น แม้จะมีคนอยู่รอบตัว การอยู่คนเดียวคือการเลือกตัดตัวเองออกจากความวุ่นวาย เพื่อมอบเวลาให้กับตนเอง ซึ่งมักมาพร้อมความสงบ ความคิดสร้างสรรค์ และการฟื้นฟูพลังใจ ในเชิงจิตวิทยา คนฉลาดมักรู้วิธีใช้เวลาอยู่คนเดียวให้เกิดประโยชน์สูงสุด พวกเขาอาจอ่านหนังสือ ศึกษาเรื่องใหม่ หรือคิดค้นวิธีแก้ปัญหาในมุมมองที่คนอื่นไม่ค่อยนึกถึง งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง งานวิจัยของ Norman Lee และ Satoshi Kanazawa 2016 พบว่าคนที่มี IQ สูง มักจะรู้สึกมีความสุขมากขึ้น เมื่อมีเวลาส่วนตัว และไม่ได้รู้สึกจำเป็นต้องเข้าสังคมบ่อยๆ เพื่อให้รู้สึกดีเหมือนคนทั่วไป เหตุผลส่วนหนึ่งมาจากที่สมองของพวกเขามีความสามารถในการสร้างความบันเทิง ความพึงพอใจ และการกระตุ้นทางคิดจากภายในตนเอง ทำไมคนฉลาดจึงชอบอยู่คนเดียว สมองต้องการพื้นที่ในการคิดลึก สมองของคนที่มีความสามารถทางสติปัญญาสูง มักทำงานเชื่อมโยงข้อมูลซับซ้อน การอยู่คนเดียวช่วยให้ไม่มีสิ่งรบกวน และสามารถจมดิ่งสู่กระบวนการคิดเชิงลึกได้เต็มที่ ความสัมพันธ์เชิงคุณภาพ คนฉลาดมักเลือกคบคนที่สอดคล้องกับคุณค่าชีวิต และแนวคิดของตน การเข้าสังคมแบบผิวเผินจึงเป็นสิ่งที่พวกเขาเลี่ยง เพราะรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเวลา ลดการใช้พลังงานทางอารมณ์ การอยู่ร่วมกับคนหมู่มากต้องใช้พลังงาน ทั้งในการฟัง ปรับตัวและรักษามารยาททางสังคม ซึ่งสำหรับคนฉลาด พลังงานนั้นอาจนำไปใช้คิด หรือสร้างสรรค์สิ่งใหม่ดีกว่า เพลิดเพลินกับโลกภายใน พวกเขามีโลกความคิดที่เต็มไปด้วยไอเดีย จินตนาการและแผนการที่อยากทำ การอยู่คนเดียวจึงเหมือนได้ท่องเที่ยวในจักรวาลส่วนตัว โดยไม่ถูกรบกวน มิติทางบุคลิกภาพ คนฉลาดที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่จำเป็นต้องเป็นคนเก็บตัวหรือ introvert เสมอไป บางคนอาจเป็นคนเปิดเผยหรือ extrovert แต่ก็ยังเห็นคุณค่าในการมีเวลาส่วนตัว การอยู่คนเดียวจึงไม่ใช่เรื่องของนิสัยอย่างเดียว แต่เกี่ยวข้องกับความต้องการเชิงปัญญา หรือ cognitive needs และวิธีฟื้นฟูพลังงานของแต่ละคน ตอนที่ 2 สมอง ความคิด และพลังของความเงียบ สมองของคนฉลาดกับความต้องการอยู่คนเดียว สมองของคนที่มีความสามารถทางสติปัญญาสูง ไม่ได้เพียงแค่มีความสามารถในการแก้ปัญหา แต่ยังมีรูปแบบการประมวลผลข้อมูลที่ต่างจากคนทั่วไปอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในด้าน Neural Efficiency Hypothesis ซึ่งระบุว่าคนที่มี IQ สูง มักจะใช้พลังงานสมองน้อยกว่าคนทั่วไป ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน เพราะสมองของพวกเขามีการเชื่อมโยงระหว่างเซลล์ประสาทที่มีประสิทธิภาพสูงกว่า การเชื่อมโยงนี้เองทำให้พวกเขามีความคิดลึกและไกลมากกว่าการคิดเพียงระดับผิวเผิน และความเงียบหรือการอยู่คนเดียว กลายเป็นพื้นที่ที่สมองสามารถทำงานได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีสิ่งรบกวน กลไกโดปามีนและความสุขจากภายใน ในคนทั่วไป ความสุขมักเกิดจากปฏิสัมพันธ์ทางสังคม เช่นการคุยกับเพื่อน การร่วมกิจกรรม แต่ในคนฉลาด ระบบการหลั่งโดปามีน หรือ dopamine reward system มักตอบสนองต่อกิจกรรมที่ใช้ความคิด เช่นอ่านหนังสือ คิดค้นโครงการ หรือเขียนบันทึกมากกว่าการสังสรรค์ นั่นหมายความว่าสำหรับคนฉลาด ความสุขจากการอยู่คนเดียวไม่ได้เป็นรองจากการเข้าสังคมเลย และบางทียังมากกว่าด้วย เพราะเป็นความสุขที่ควบคุมได้เอง ไม่ขึ้นอยู่กับผู้อื่น การประมวลผลแบบ Deep Thinking คนฉลาดจำนวนมากมีแนวโน้มจะทำ Deep Thinking หรือการคิดวิเคราะห์เชิงลึกเป็นนิสัย โดยใช้เวลาขบคิดเรื่องเดียวได้นานเป็นชั่วโมงหรือเป็นวัน พวกเขาชอบต่อจิ๊กซอว์ของข้อมูลจากแหล่งต่างๆ คิดถึงผลกระทบในระยะยาว พิจารณาเหตุและผลในหลายมิติ กิจกรรมแบบนี้ยากที่จะทำได้ในสภาพแวดล้อมที่มีเสียงดัง หรือมีคนคุยตลอดเวลา ตัวอย่างบุคคลจริง อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ชอบเดินเล่นคนเดียวเป็นเวลานานเพื่อคิดทฤษฎีทางฟิสิกส์ บางครั้งเขาใช้เวลาหลายชั่วโมงในความเงียบ นิโคลา เทสลาใช้เวลาอยู่ในห้องทดลองคนเดียวเป็นเวลาหลายวันเพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่ พอตเตอร์เล่าว่าเธอชอบนั่งเขียนอยู่คนเดียวในร้านกาแฟเงียบๆ หรือในห้องเล็กๆ เพราะความเงียบช่วยให้ไอเดียไหลออกมาอย่างอิสระ ความเงียบในฐานะพื้นที่ปลอดภัย คนฉลาดมักมองความเงียบและความโดดเดี่ยว เป็นเหมือน safe zone ที่ช่วยให้พวกเขาได้ฟังเสียงความคิดของตนเอง ความรู้สึกปลอดภัยนี้ไม่ได้หมายถึงการปิดกั้นโลกภายนอก แต่เป็นการตั้งกำแพงกรอง เพื่อให้เฉพาะสิ่งที่สำคัญและมีคุณค่าเท่านั้น ที่จะเข้ามาในพื้นที่ความคิดของตนเอง การอยู่คนเดียวกับ flow state หนึ่งในเหตุผลสำคัญที่คนฉลาดชอบอยู่คนเดียวคือ พวกเขาเข้าสู่ภาวะลื่นไหลได้ง่าย เมื่ออยู่ในสภาพแวดล้อมที่สงบ Flow คือภาวะที่คนเรามีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำจนลืมเวลาและโลกรอบตัว ซึ่งเป็นภาวะที่มักเกิดผลงานสร้างสรรค์และความคิดใหม่มากที่สุด ตอนที่ 3 ความสัมพันธ์ สังคม และทฤษฎีจิตวิทยาที่อธิบายคนฉลาดชอบอยู่คนเดียว คนฉลาดกับเพื่อนน้อยแต่คุณภาพสูง หนึ่งในลักษณะที่พบซ้ำบ่อยคือ คนฉลาดมักมีเพื่อนสนิทเพียงไม่กี่คน และแต่ละความสัมพันธ์มักลึกซึ้ง มีความไว้วางใจสูง และยืนยาว พวกเขาไม่รู้สึกว่าต้องมีเพื่อนหลายสิบคนเพื่อยืนยันคุณค่าตนเอง เพราะพวกเขาวัดคุณภาพชีวิตจากเนื้อหาของความสัมพันธ์ ไม่ใช่จำนวนคนรอบข้าง เหตุผลสำคัญคือ การคบเพื่อนที่มีความคิดคล้ายกัน ช่วยให้ไม่ต้องใช้พลังงานอธิบายหรือปรับตัวมากเกินไป และยังเปิดพื้นที่ให้การสนทนา มีความหมายและกระตุ้นสติปัญญาจริง ๆ มุมมองจาก Big Five Personality Traits ทฤษฎี Big Five Personality Traits แบ่งบุคลิกภาพเป็น 5 มิติใหญ่ได้แก่ Openness to Experience ความเปิดกว้างต่อประสบการณ์ คนฉลาดมักมีคะแนนสูงในมิตินี้ทำให้ชอบคิดนอกกรอบ และสำรวจความคิดใหม่ๆ ซึ่งบางครั้งต้องทำคนเดียวเพื่อไม่ให้ถูกรบกวน Conscientiousness ความมุ่งมั่นและมีระเบียบ พวกเขามีระบบคิดและวางแผนชัดเจน เวลาส่วนตัวจึงเป็นสำคัญต่อการรักษาระเบียบชีวิต Extraversion การเปิดเผยทางสังคม แม้บางคนอาจเป็น extrovert แต่ก็อาจมีคะแนน extraversion ปานกลางหรือค่อนไปทางต่ำ จึงไม่รู้สึกต้องเข้าสังคมตลอดเวลา Agreeableness ความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น การอยู่คนเดียวไม่ได้แปลว่าพวกเขาเย็นชา หลายคนมีความเห็นอกเห็นใจสูง แต่เลือกใช้พลังงานนั้นอย่างระมัดระวัง Neuroticism ความอ่อนไหวทางอารมณ์ คนฉลาดบางกลุ่มมีความอ่อนไหวสูง ทำให้สภาพแวดล้อมที่เงียบช่วยป้องกันการถูกกระตุ้นอารมณ์เกินความจำเป็น Self Determination Theory และความต้องการพื้นฐาน ทฤษฎี Self Determination Theory ของ Deci และ Ryan อธิบายว่า มนุษย์มีความต้องการพื้นฐาน 3 อย่างคือ Autonomy ต้องการมีอิสระในการตัดสินใจ Competence ต้องการรู้สึกว่าตนมีความสามารถ Relatedness ต้องการความเชื่อมโยงกับผู้อื่น สำหรับคนฉลาด ความต้องการ Autonomy มักเด่นชัดมาก พวกเขาจึงเลือกอยู่คนเดียวบ่อย เพื่อรักษาเสรีภาพทางความคิดและการตัดสินใจ ขณะที่ Relatedness ก็ยังคงมีอยู่ แต่จะเลือกคนที่เชื่อมโยงกันได้ลึกซึ้งจริง ๆ Social Energy Theory และการใช้พลังงานทางสังคม แนวคิด Social Energy Theory แม้จะยังไม่เป็นทฤษฎีทางการแต่ใช้ในวงการจิตวิทยาสังคมบางกลุ่ม เสนอว่ามนุษย์มีพลังงานจำกัดต่อการเข้าสังคม คนที่มีความคิดวิเคราะห์สูง มักจะใช้พลังงานมากในการประมวลผลข้อมูลระหว่างสนทนา เช่น อ่านภาษากาย วิเคราะห์คำพูด ทำให้หมดพลังงานเร็ว จึงต้องการพักฟื้นด้วยการอยู่คนเดียว ผลกระทบเชิงบวกของการอยู่คนเดียว เพิ่มความคิดสร้างสรรค์
งานวิจัยชี้ว่าความเงียบและเวลาคนเดียว ช่วยให้สมองเชื่อมโยงข้อมูลได้อิสระ พัฒนาการรู้จักตนเอง self awareness การอยู่ลำพัง เปิดโอกาสให้ทบทวนความคิด ความรู้สึก และเป้าหมายชีวิต ลดความเครียดจากสังคม ลดการเผชิญกับความขัดแย้ง หรือสถานการณ์ที่ไม่สอดคล้องกับค่านิยมส่วนตัว ข้อเสียที่อาจเกิดขึ้น แม้จะมีข้อดี แต่การอยู่คนเดียวมากเกินไป ก็อาจนำไปสู่ การขาดทักษะทางสังคม หากไม่ฝึกใช้อย่างสม่ำเสมอ ความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้า ในกรณีที่ความโดดเดี่ยวเกิดจากการตัดขาดมากเกินไป การขาดโอกาส จากการไม่เข้าร่วมกิจกรรมสังคม ที่อาจเปิดประตูใหม่ๆ ในชีวิต ตอนที่ 4 กลยุทธ์การอยู่คนเดียวอย่างมีคุณภาพ 1. ออกแบบสภาพแวดล้อมให้เหมาะกับสมอง คนฉลาดมักเข้าใจว่า ความเงียบเพียงอย่างเดียวอาจไม่พอ สิ่งที่พวกเขาทำคือการออกแบบพื้นที่ให้เอื้อต่อการคิดและสร้างสรรค์เช่น จัดโต๊ะทำงานให้โล่ง ลดสิ่งรบกวนสายตา เลือกมุมที่มีแสงธรรมชาติและอากาศถ่ายเท ใช้เสียงดนตรีบรรเลงหรือ White Noise เพื่อป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอก เรื่องนี้มีงานวิจัยจาก University of Illinois ที่พบว่าพื้นที่ที่มีเสียงรบกวนระดับต่ำถึงปานกลาง ช่วยกระตุ้นความคิดสร้างสรรค์มากกว่าความเงียบสนิท หรือเสียงดังมาก 2. ใช้เวลาอยู่คนเดียวอย่างตั้งใจ intentional solitude ไม่ใช่การอยู่คนเดียวแบบปล่อยเวลาไหลไปเรื่อยๆ แต่เป็นการอยู่คนเดียวแบบมีเป้าหมายเช่น 30 นาทีอ่านหนังสือเฉพาะด้าน 1 ชั่วโมง คิดโครงงานหรือเขียนบันทึก 15 นาที ฝึกสมาธิหรือทำการหายใจลึก สิ่งนี้คล้ายกับแนวคิด Deep Work ของ Cal Newport ที่เน้นการทำงานโดยจดจ่อสูง ในช่วงเวลาที่ตัดสิ่งรบกวนทั้งหมดออก 3. เข้าสู่ภาวะ flow ให้บ่อยขึ้น คนฉลาดมักรู้ว่าการอยู่คนเดียวเป็นโอกาสทองในการเข้าสู่ flow state เลือกกิจกรรมที่ท้าทายพอเหมาะกับความสามารถ ตั้งเป้าหมายชัดเจนในแต่ละช่วงเวลา ตัดการแจ้งเตือนจากมือถือและโซเชียลมีเดีย เช่น นักออกแบบกราฟิก อาจใช้เวลาหลายชั่วโมงสร้างภาพที่ซับซ้อน โดยไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ 4. บริหารพลังงานทางสังคม คนฉลาดไม่ใช่ไม่เข้าสังคมเลย แต่พวกเขาจัดการตารางสังคมให้สมดุลกับตารางความเงียบ จัดเวลาพบเพื่อนหรือครอบครัวในวันที่พลังงานเต็ม เว้นวันเงียบๆ เพื่อชาร์จแบตอารมณ์ เรื่องนี้คล้ายกับนักดนตรีหรือศิลปินที่ต้องแสดงบนเวที พวกเขาใช้เวลาหลังการแสดงเพื่อพักฟื้นพลังงานจิตใจ 5. ใช้ความเงียบเป็นพื้นที่ทบทวนชีวิต ความเงียบคือเครื่องมือวิเคราะห์เส้นทางชีวิต คนฉลาดมักใช้ช่วงอยู่คนเดียวเพื่อถามตนเองว่า ฉันกำลังใช้ชีวิตตรงกับค่านิยมของตัวเองหรือไม่ สิ่งที่กำลังทำอยู่ พาฉันไปสู่เป้าหมายระยะยาวหรือเปล่า อะไรที่ควรปล่อยวางเพื่อให้สมองและหัวใจเบาขึ้น ตัวอย่างจากชีวิตจริง บิลเกตส์มีสิ่งที่เขาเรียกว่า Think Week ปีละ2ครั้ง เขาจะหายตัวไปอยู่ในกระท่อมคนเดียว เพื่ออ่านและคิดเรื่องอนาคตของเทคโนโลยี มารีคอนโด ผู้เชี่ยวชาญการจัดบ้าน ใช้เวลาคนเดียวในการจัดระเบียบพื้นที่ เพื่อจัดระเบียบความคิดของตัวเองไปด้วย สตีฟ วอซแนก ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple ชอบทำงานในห้องคนเดียวหลายชั่วโมงติดกัน เพื่อโฟกัสการออกแบบวงจรคอมพิวเตอร์ คำเตือน เส้นบางๆ ระหว่างความเงียบกับการตัดขาด แม้การอยู่คนเดียวมีประโยชน์มาก แต่หากไม่มีการเชื่อมโยงทางสังคมเลย อาจทำให้ความเงียบกลายเป็น ความโดดเดี่ยวเชิงลบ ซึ่งส่งผลเสียต่อสุขภาพจิต งานวิจัยของโฮลุนสตัด AR 2015 ชี้ว่าการโดดเดี่ยวทางสังคม เป็นปัจจัยเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัย พอๆกับการสูบบุหรี่ หรือขาดการออกกำลังกาย ดังนั้น สมดุลคือหัวใจสำคัญ ตอนที่ 5 ความเงียบ ความฉลาด และบทเรียนชีวิต ความเงียบในฐานะพลังสร้างชีวิตสำหรับคนฉลาด การอยู่คนเดียวไม่ใช่เพียงการหลีกหนีจากสังคม แต่เป็นพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของจิตใจ พื้นที่นี้ทำให้พวกเขาได้สำรวจตนเอง ทำความเข้าใจกับความคิดและอารมณ์ของตัวเองอย่างลึกซึ้ง และสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ความเงียบทำให้เกิดการเชื่อมโยงภายในระหว่างความคิด ความรู้สึกและประสบการณ์ ทำให้การตัดสินใจมีความรอบคอบและยั่งยืนยิ่งขึ้น คนฉลาดใช้เวลาเหล่านี้ เพื่อประมวลผลอดีต วิเคราะห์ปัจจุบันและวางแผนอนาคตอย่างสมดุล บทเรียนเชิงปรัชญา การอยู่คนเดียวคือการรู้จักตน ปรัชญาตะวันตกเช่น โสกราตีส กล่าวว่าชีวิตที่ไม่ได้พิจารณา คือชีวิตที่ไม่คุ้มค่า การพิจารณาตนต้องอาศัยเวลาอยู่คนเดียว คนฉลาดเข้าใจว่าความสงบ ช่วยให้พวกเขามองโลกและชีวิตด้วยความชัดเจน เช่นเดียวกับปรัชญาตะวันออกและหลักพุทธจิตวิทยา การอยู่เงียบๆและสะท้อนตนเอง ช่วยให้เกิดสติและปัญญา การฝึกสังเกตความคิดและอารมณ์โดยไม่ตัดสิน ทำให้สามารถจัดการกับความเครียด ความวิตกกังวลและความซับซ้อนของชีวิตได้ดีขึ้น การอยู่คนเดียวอย่างมีหมายความ การยอมรับตนเอง คนฉลาดใช้เวลาคนเดียวเพื่อทำความเข้าใจตัวเอง ทั้งข้อดีและข้อจำกัด การค้นหาเป้าหมายชีวิต การอยู่คนเดียวเปิดโอกาสให้สำรวจว่า เป้าหมายและค่านิยมของตนคืออะไร การสร้างคุณค่า เวลาส่วนตัวช่วยให้พวกเขาผลิตงานสร้างสรรค์ หรือแก้ปัญหาเชิงลึกได้ดีกว่าเมื่ออยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย ตัวอย่างแรงบันดาลใจ เลโอนาร์โด ดาวินชี ใช้เวลาคนเดียววาดภาพ เขียนสมุดบันทึกและคิดค้นสิ่งประดิษฐ์หลายสิบชิ้น เฮนรี่ เดวิด ทอโร ผู้เขียนหนังสือวอลเดน ใช้ชีวิตอยู่ริมป่าอย่างโดดเดี่ยว เพื่อเรียนรู้ชีวิตและธรรมชาติ และสร้างงานเขียนที่ยังคงมีอิทธิพลจนถึงปัจจุบัน โซคราติส ฝึกสนทนากับตนเองและผู้อื่นด้วยความสงบ ทำให้ปรัชญาของเขายังคงเป็นแรงบันดาลใจ การอยู่คนเดียวในชีวิตประจำวัน การสร้างสมดุลระหว่างการอยู่คนเดียวและการเข้าสังคมเป็นกุญแจสำคัญ ใช้เวลาคนเดียวเป็นเครื่องมือสร้างพลังงานทางปัญญาและอารมณ์ เข้าสังคมอย่างมีคุณภาพกับคนที่สอดคล้องกับค่านิยมและเป้าหมายชีวิต ฝึก mindfulness เพื่อเพิ่มความสามารถในการอยู่กับความคิดโดยไม่วิตกกังวล คนฉลาดไม่เพียงแต่ชอบอยู่คนเดียว แต่พวกเขารู้ว่าวิธีอยู่คนเดียวอย่างมีคุณค่าและสมดุล ทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยความคิดสร้างสรรค์ ปัญญา และความสุขภายใน บทสรุป คนฉลาดชอบอยู่คนเดียว ไม่ใช่ข้อจำกัด แต่เป็นกลยุทธ์ชีวิตและการพัฒนาตนเอง การอยู่คนเดียวทำให้เกิดความคิดลึก การสร้างสรรค์และการรู้จักตัวเองอย่างแท้จริง ความเงียบเป็นพื้นที่ของปัญญาและการฟื้นฟูจิตใจ การอยู่คนเดียวช่วยสร้างสมดุลระหว่างความคิด ความรู้สึกและเป้าหมายชีวิต การเลือกคบเพื่อนอย่างฉลาดทำให้สังคมเป็นแรงสนับสนุนไม่ใช่ภาระ การฝึก mindfulness และ reflection ทำให้เวลาอยู่คนเดียวเต็มไปด้วยคุณค่า ท้ายที่สุด คนฉลาดรู้ว่าความเงียบและความโดดเดี่ยว ไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่คือ พลังที่ทำให้ชีวิตมีความลึกและมีคุณค่า พวกเขาใช้มันเพื่อเข้าใจตัวเอง ทำงานสร้างสรรค์ และมองโลกด้วยสายตาที่ชัดเจนและมีปัญญา นักคิดและนักประดิษฐ์ที่ใช้ความเงียบสร้างผลงาน แอลเบิร์ต ไอน์สไตน์ แอลเบิร์ต ไอน์สไตน์ใช้เวลาหลายชั่วโมงเดินเล่นคนเดียว หรืออยู่ในห้องเงียบๆ เพื่อคิดทฤษฎีสัมพัทธภาพ เขามีวิธีใช้ความโดดเดี่ยวเป็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาที่ยากลำบาก
นิโคลาเทสลา เทสลาอยู่คนเดียวในห้องทดลองหลายวันติดต่อกันเพื่อสร้างนวัตกรรมไฟฟ้า เขามองว่าความเงียบช่วยให้สมองเชื่อมโยงแนวคิดได้อย่างอิสระ วินสตันเชอร์ชิล ระหว่างสงครามโลกครั้งที่สอง เชอร์ชิลมักนอนพักในห้องเงียบๆ เพื่อฟื้นฟูพลังงานจิต และวางแผนกลยุทธ์ J.K. Rowling ผู้เขียนแฮร์รี่พอตเตอร์ ชอบนั่งเขียนคนเดียวในร้านกาแฟหรือมุมสงบของบ้าน เพื่อให้จินตนาการไหลลื่น แรงบันดาลใจจากศิลปิน เลโอนาร์โด ดาวินชี ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่คนเดียววาดภาพและจดบันทึกความคิดทางวิทยาศาสตร์ทำให้เกิดงานศิลปะและนวัตกรรมที่ยิ่งใหญ่ เฮนรี่ เดวิด ทอโร ใช้ชีวิตอยู่ริมป่าเพียงลำพัง เพื่อทบทวนชีวิตและธรรมชาติ งานเขียน วอร์เดน เป็นผลงานที่แสดงถึงความลึกทางปัญญาและจิตใจที่สงบ บทเรียนที่ได้จากตัวอย่าง งานวิจัยทางจิตวิทยาเกี่ยวกับความฉลาดและการอยู่คนเดียว ลิและคานาซาวะ 2016 พบว่าคนที่มี IQ สูง มีความสุขจากเวลาส่วนตัวมากกว่าคนทั่วไป Newport 2016 Deep Work การทำงานลึก ในสภาพแวดล้อมเงียบ ช่วยให้คนฉลาดสร้างผลงานเชิงลึกได้มากกว่า Holt Brunstad et al. 2015 การโดดเดี่ยวทางสังคมเป็นปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพ แต่ความโดดเดี่ยวเชิงสร้างสรรค์ กลับช่วยเพิ่มสมาธิและความคิดสร้างสรรค์ ซิกเซนมิฮาลิ 2016 ภาวะ flow เกิดได้ง่ายเมื่อมีสภาพแวดล้อมเงียบและไม่ถูกรบกวน Big Five Personality Studies คนฉลาดมักมีความเปิดกว้างต่อประสบการณ์สูง ทำให้พวกเขาต้องการเวลาคนเดียว เพื่อประมวลผลและคิดเชิงลึก กลไกสมองและอารมณ์ Neural Efficiency Hypothesis สมองคนฉลาดเชื่อมโยงเส้นประสาทได้ดี ทำให้คิดเร็วและลึก Dopamine Reward System คนฉลาดได้รับความพึงพอใจจากกิจกรรมเชิงปัญญามากกว่าปฏิสัมพันธ์สังคม Social Energy Theory พลังงานทางสังคมจำกัด การอยู่คนเดียวช่วยฟื้นพลัง และทำให้สมองพร้อมคิดเชิงลึก ส่วนที่ 3 แนวทางปฏิบัติ 1. ออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อสร้างสมาธิ เลือกมุมสงบและแสงธรรมชาติ ลดสิ่งรบกวนสายตาและเสียง ใช้เสียงเบาๆ หรือ White Noise ช่วยสร้างสมาธิ 2. ใช้เวลาคนเดียวอย่างตั้งใจ กำหนดเวลาอ่านหนังสือหรือเรียนรู้ ฝึกเขียนบันทึกความคิดและความรู้สึก ทำสมาธิหรือฝึกหายใจลึกเพื่อฟื้นฟูจิตใจ 3. สร้างสมดุลระหว่างความเงียบกับสังคม วางแผนพบปะคนที่สนับสนุนและสร้างแรงบันดาลใจ เว้นเวลาสำหรับพักฟื้นพลังงานจิต เลือกคบเพื่อนที่มีคุณภาพและเข้าใจเป้าหมายชีวิต 4. ใช้ความเงียบเพื่อสะท้อนชีวิต ตั้งคำถามกับตัวเองเกี่ยวกับค่านิยมและเป้าหมาย วิเคราะห์ความคิดความรู้สึกและการตัดสินใจ วางแผนอนาคตอย่างชัดเจนและรอบคอบ บทสรุป คนฉลาดชอบอยู่คนเดียว เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่สะท้อนความเข้าใจในตนเองและโลก การอยู่คนเดียวช่วยสร้างพลังสมอง ความคิดสร้างสรรค์ และการตัดสินใจที่รอบคอบ คนฉลาดรู้ว่า ความเงียบคือพื้นที่ทองของการเรียนรู้ การฟื้นฟูพลัง และการสร้างชีวิตที่มีคุณค่า การใช้เวลาคนเดียวอย่างมีคุณภาพและสมดุลกับสังคมทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยปัญญา ความสุข และความสำเร็จครับ
ขอบพระคุณที่รับฟังสาระดีๆ เกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง จากช่อง COOL TIME By ครูธรรมครับ ท่านสามารถเลือกซื้อหนังสือแนวจิตวิทยากว่า 100 เล่ม ที่ผม ครูธรรม วงษ์แสงทองได้แต่ง และรวบรวมไว้ได้ในลิงก์ใต้ description รบกวนท่าน กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ มาฝากทุกท่านอีกนะครับ แล้วพบกับผม ครูธรรม วงษ์แสงทองได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ